สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการของเรานะครับ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งบุคคลสำคัญท่านนี้นะครับ มีส่วนในการเรียกร้องเอกราชให้กับลาวจากฝรั่งเศส และมีส่วนสำคัญในการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ซึ่งท่านผู้นี้นั่นก็คือไกสอน พมวิหาร ตัวท่านนะครับจะมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างไร ไปติดตามรับชมในรายการของเราได้ครับ ไกสอน พมวิหาร มีชื่อภาษาเวียดนามว่า เหงียนไกซอง หรืออีกชื่อว่า เหงียนจีมั่ว เป็นบุตรของนายล้วน หรือเหงียนจี้ระวาน เป็นชาวลาวเชื้อสายเวียดนาม กับนางดก มารดาชาวลาว เกิดที่บ้านนาแซง เมืองคันธบุรี ปัจจุบันคือเมืองไกสอน พมวิหาร แขวงสุวรรณเขต ประเทศลาว มีน้องสาวสองคน คือนางสุวรรณทอง อาศัยอยู่ในประเทศไทย และนางกองมณี อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เมื่ออายุได้เจ็ดปี ได้เข้าเรียนโรงเรียนประถมศึกษาภาษาลาวที่บ้านเหนือ ต่อมาเข้าเรียนโรงเรียนประถมศึกษาภาษาฝรั่งเศสที่บ้านใต้ เมื่อเรียนจบชั้นประถมเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ได้เข้าเรียนมัธยมศึกษาที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม เมื่อเรียนจบวิทยาลัยในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่สอง ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยในสาขาวิชาแพทย์ตามคำแนะนำของพ่อ แต่เมื่อได้เรียนเนื่องจากวิชาดังกล่าวไม่ถูกกับบุคลิก และความชอบในวิชาชีพ เขาจึงได้เปลี่ยนมาเรียนวิชากฎหมายแทน การเรียนวิชากฎหมายทำให้เขาได้เรียนรู้กลไกการปกครองแบบหัวเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ได้เรียนรู้เกี่ยวกับขบวนการการต่อสู้ของนักเรียนนักศึกษาที่รักชาติต้านลัทธิล่าเมืองขึ้น ในช่วงนั้นขบวนการเวียดมินภายใต้การนำพาของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน โดยประธานาธิบดีโฮจิมินห์ ไกสอนได้ศึกษาเอกสารสิ่งพิมพ์ที่เป็นเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน รวมทั้งเอกสารอื่นๆ เช่น เลอทวาย หนังสือทฤษฎีปฏิวัติ ซึ่งในนั้นรวมทั้งมติของกองประชุมสากลคอมมิวนิสต์ ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ไกสอนได้เข้าเป็นสมาชิกของสมาคมวัยหนุ่มกู้ชาติเวียดมิน เขาได้ร่วมกิจกรรมของสมาคมนี้อย่างมากมาย ทำให้เขาได้เรียนรู้การเคลื่อนไหวของเวียดมิน มาถึงเวลานี้ไกสอน พมวิหาร ไม่เพียงแต่เป็นนักรักชาติที่มีสติตื่นตัวแล้วเท่านั้น แต่หากยังมีแนวคิดปฏิวัติอีกด้วย ในปี ค.ศ. หนึ่งเก้าสี่ห้า สภาพการณ์ของโลกได้ผันแปรไปอย่างรวดเร็ว และส่งผลกระทบโดยตรงต่อชะตากรรมของบรรดาประชาชาติอินโดจีน ต้นเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนได้จัดกองประชุมขึ้น เพื่อตระเตรียมเงื่อนไขอันจำเป็นให้แก่การลุกฮือขึ้นยึดอำนาจการปกครองเอาเอกราชแห่งชาติมาให้บรรดาประเทศในอินโดจีน วันที่ เก้า พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กองทัพแดงโซเวียตได้รับชัยชนะกองทัพฟาสซิสต์เยอรมัน ทำให้เป็นโอกาสอันอำนวยสำหรับการลุกฮือยึดอำนาจสำหรับประชาชนในแหลมอินโดจีน ไกสอนซึ่งก็มาถึงสุวรรณเขตไม่กี่วัน ก็ได้เคลื่อนไหวค้นหานักรักชาติในขบวนการลาวอิสระ ทั้งดำเนินการปลุกระดมและจัดตั้งชาวหนุ่มลาวและเวียดนามต่างด้าวเข้าร่วมในขบวนการต่อสู้ยึดอำนาจที่สุวรรณเขต วันที่ เก้า กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า พวกทหารฝรั่งเศสได้บุกโจมตีเข้าตัวเมืองสุวรรณเขต พวกเขาได้ถูกตอบโต้คืนอย่างแข็งแรงจากกำลังประกอบอาวุธประชาชน ต้นเดือนตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ไกสอนได้เป็นเจ้าการเคลื่อนไหวปลุกระดมและจัดตั้งมวลชนชาวสุวรรณเขตเกือบ สองพัน คน เข้าร่วมในพิธีต้อนรับเสด็จเจ้าสุภานุวงศ์ที่ได้เดินทางมาจากประเทศเวียดนามผ่านสุวรรณเขต เพื่อไปเข้าร่วมในคณะรัฐบาลลาวอิสระที่เวียงจันทน์ เดือนธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เขาได้ออกเดินทางจากสุวรรณเขตไปฮานอย เพื่อรวบรวมชาวลาวที่อาศัยอยู่เวียดนามเข้าร่วมการต่อสู้ เวลาอยู่ฮานอยเขาได้ทำงานที่วิทยุกระจายเสียงเวียดนามภาคภาษาลาว ทำหน้าที่เขียนบทข่าวโฆษณา เขียนบทวิจารณ์ แปลข่าวจากภาษาเวียดนามและภาษาฝรั่งเศส มาเป็นภาษาลาว บางครั้งเขายังเป่าแคนออกทางวิทยุกระจายเสียงอีก ในระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ไกสอนได้เข้าร่วมทำงานในคณะติดต่อลาวเวียดนามที่ฮานอย องค์กรนี้เป็นองค์กรรวบรวมคนลาวที่อยู่ฮานอยและแขวงต่างๆของเวียดนาม เพื่อจัดตั้งองค์กรกู้ชาติของคนลาวที่อยู่ในเวียดนาม หรือที่อพยพไปเวียดนาม ฝรั่งเศสยอมให้ลาวประกาศเอกราชบางส่วนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และได้เอกราชสมบูรณ์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ภายหลังฝรั่งเศสรบแพ้เวียดนามที่เดียนเบียนฟู ผู้ที่มีบทบาทในการประกาศเอกราชคือเจ้าสุวรรณภูมา เจ้าเพชรราช และเจ้าสุภานุวงศ์ โดยมีเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ามหาชีวิต นั่นก็คือตำแหน่งพระมหากษัตริย์ของลาวนั่นเองนะครับ จากอาณาจักรล้านช้างหลวงพระบางเดิม และได้รวมทั้งสามอาณาจักรคือ ล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทน์ และล้านช้างจำปาสัก เข้าด้วยกันเป็นราชอาณาจักรลาว ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ภารกิจที่สำคัญของไกสอนมีสองลักษณะกล่าวคือ ในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไกสอนประสบความสำเร็จขั้นต้นในการดำเนินการสร้างพรรคมาร์กเลนินลาว ในนามพรรคประชาชนลาวประกอบด้วยองค์กรแนวร่วมหรือแนวลาวรักชาติ ซึ่งเป็นฐานมวลชนให้กับขบวนการปฏิวัติลาว และกองทัพประชาชนลาวระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไกสอนในฐานะเลขาธิการใหญ่ของพรรคประชาชนลาว ได้กำหนดนโยบายการปฏิวัติลาวอย่างเป็นขั้นตอน ต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไกสอนได้เปลี่ยนชื่อพรรคมาร์กเลนินลาว เป็นพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เพื่อการโค่นล้มระบบราชาธิปไตย เน้นเป้าหมายไปที่การปฏิวัติสังคมนิยม กองทัพประชาชนลาวได้ยกระดับเป็นกองทัพปลดปล่อยชาติลาว ซึ่งเป็นความสำเร็จในระดับกลาง ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไกสอนได้นำเสนอสามยุทธศาสตร์ อันเป็นหัวใจสำคัญในการปฏิวัติขั้นตอนสุดท้าย หรือโค่นล้มระบอบเก่า จนกระทั่งสามารถสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยลาวได้สำเร็จในวันที่ สอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จากการศึกษาและวิเคราะห์เอกสารอย่างเป็นทางการของสปป.ลาว และเอกสารที่เกี่ยวข้องได้พบว่าไกสอน พมวิหาร คือหนึ่งในคณะผู้ก่อตั้งสปป.ลาว หรืออาจกล่าวได้ว่าไกสอน พมวิหาร คือบิดาของสังคมนิยมลาว ไกสอน พมวิหาร ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศลาว ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก จนถึง สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จากนั้นก็ได้รับตำแหน่งประธานประเทศต่อจนถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในปี สองพันสิบ เป็นปีที่ไกสอน พมวิหารมีอายุครบ เก้าสิบ ปี พรรคและรัฐบาลลาวได้จัดงานเฉลิมฉลอง โดยเฉพาะครอบครัวพมวิหาร นำโดยนางทองวิน พมวิหาร ภรรยา ได้จัดพิธีอุทิศส่วนกุศลที่บ้านของเขา ในวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันสิบ มีการสวดพระปริตรมงคล ตอนเช้าถวายทานสังฆทานแด่พระสงฆ์เก้ารูป ส่วนงานเป็นรัฐพิธีจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปัจจุบันอัฐิของเขาได้ประดิษฐานไว้ร่วมกับผู้นำในอดีตคนอื่นๆ ณ สุสานแห่งชาติ หลักยี่สิบสี่ เมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์ ปัจจุบันมีอนุสรณ์สถานของไกสอน พมวิหารอยู่ทุกแขวงทุกเมืองทั่วประเทศ และมีรูปของเขาปรากฏบนธนบัตรสกุลเงินกีบของลาวด้วย